อีกแล้ว
Time to get some pizza and regroup.
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เราจะไปเล่นฟาร์มัชกันนะครับ
โอ้ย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 
<laughs> โคตรเหมือนอ่ะ
เดี๋ยวว่าโอ้ยเดี๋ยวว่าโอ้ยเดี๋ยวว่านามิคาเซ่มินาโต
คามิคาเซ่มีนาโต้
โอเดว่าโอจิอาฮาจิเน่
โอเรว่าซงโกคูดา
โอเดว่าอือซื้อมายีนาโกโตโก
ยิงพี่ไม่ทันหรอกไอ้น้องเสียใจด้วย
อาตมันตื่นแล้ว ดาว
เรียบร้อยดาว
ไอ้ปิ่นเนอะ พี่พี่ฟังให้หน่อยพี่ ฟังดิวะเพื่อนมึงฟังดิมึงอยู่ตรงไหน
ไหนมันอยู่ไหนอะ
First blood.
อุกอุกอีอาอูอีอา โอ้ทำไมไม่ชอบเผื่อไปกดกระโดดวะ
ตายไงพี่ตัวมาช่วยผมดิพี่พี่ตัวมาช่วย ใช่พี่อยู่ตรงนี้น่ะไอ้เคซิมา
เคบีบาเลย
ไปตรงนั้น
เอ้า
Double kill.
ยิงโดนได้ไงเนี่ย
โอเค เก่งมากโฟโฟ
skill พิเศษครับยิงทะลุเกาะ
Time to get some pizza and regroup.
Is my life on you ปักธงใส่เพื่อนดิปินปินปักธงใส่เพื่อนดิปิน ปัง พี่พี่ปักธงใส่พี่พี่
เต้นใส่เลย
โอ้ยแม่งก็มีว่ะ ไหนอะนี่แหละรอดล้อหลอกมัน ลำใส่แม่งเลย พี่พี่ทำเพื่ออะไรพี่
<laughs> อะไรพี่ไม่ทำนะ ท่านแน่พี่พี่จะไปแอบตรงนี้โอ้ไม่เนียนไม่เนียน
คือมัน มันเจ็บแล้วมันเจ็บปินตายโง่ไง
ขอบคุณนะ
พี่มันโดนไปร้อยเก้าสิบอ่ะ
ไม่คิดไม่ไต่ตองเลยมันหิวอยู่ไง
ตายพี่ตายแล้วตายแล้ว
ตายบ้าเลย
นี่ไง
เรียบร้อย
มันโตอยู่
First blood.
แอบทันไอ้น้อง <laughs> ฮ่าไม่ทันยิงพี่หรอก
ไปตรงนั้น
อยู่ด้านบนพี่ผมเห็นนะตัวเดียว
เออมันเหลือตัวเดียวแล้วใช่ easy ครับพวกเอา
แดนไปโดนมันฆ่าตาย
ขึ้นชาร์จพร้อมกันเลยไป
มันลงมาแล้วพี่
Double kill.
พี่มันลงมาแล้วพี่มันลงมาแล้วมันลงมาแล้วมันลงมาแล้วอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงไปแล้วมันอยู่ตรงไปแล้วขึ้นไปอยู่ตรงไปแล้วขึ้นไปอยู่ตรงไปแล้วขึ้นไปอยู่
หมดแม็ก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 
พี่ขึ้นไปเลยพี่พี่ขึ้นไปเลยพี่
โอเคได้
อืม
เอ้าเวละ
พี่พี่ชุบได้พี่พี่พี่ชุบได้
โอเคโอเค
ชุบได้ ไอ้คำว่าชุบได้พี่ เนี่ยไอ้คำว่าชุบได้
Ace!
นี่แหละไอ้เขาชุดได้
ตัวนี้มันคอมตัวนี้มันคอม คอมไม่เหี้ย
อะไรคอมมานเดอร์
Time to get some pizza and regroup.
คอมพิวเตอร์
สวย
คอมคอมพิวเตอร์ ร้อย
มันลืมใส่ลืมใส่ skin ทำสัตว์หรือ skin ไม่โหลดวะเนี่ย
เป็นแรกปืนป่ะเป็น แรกแตก เย็ด โอ้ครับ เจ็บดาวเลยตัวเปิดผมยิงดาวหนึ่ง แต่เราพูดได้
โซเปอร์ถอกแท้เลยเรียบร้อย
Double kill.
บวก F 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 แม่งซ้ำศพอีกแล้วเรือเรือนี่พี่
ไม่สนครับกดไลค์ให้หมดครับใครซ้ำสดอะไร ไม่สนผมกดไลค์ให้พอ
Time to get some pizza and regroup.
ซ้ำสด
ซ้ำสดด้วยเดี๋ยว
ซ้ำสดนะครับ อ้าวเสื้อไม่ซ่อนก่อนเนาะ เสื้อไม่ซ่อนเกาะผู้หญิงอะพี่
ซื้อซื้อไม่สนก่อนผู้ชายอะ
กระโดดยิงทำไม เฮ้ย
ใครมันวางวะ
เอสดีละ แม่งบล็อกอีกแล้ว
อ่าไม่โดนครับไม่โดนครับ
เออ บล็อก
เอ้า อุตส่าห์อุตส่าห์ไม่โดนเวทมนต์โถ่เอ้ย
First blood.
เอ้าวางไอ้วางปิดตัวเรียบร้อย
ตาจะรีไหวพี่ให้จุ๊บ
Double kill.
เดี๋ยวแม่ง เหลือจัดอ่ะโอ้โห พี่กำลังจะให้จุ๊บอีกแล้ว
กดไลค์อยู่ดีครับ
แล้ว
กดไลค์หมดไม่สนลูกใคร
Time to get some pizza and regroup.
เมื่อกี้อาร์ซีชนะ ไม่เอาโอเค
ขอของหน่อย
เป็นไง ยู เอ็ม พี skin พี่เท่ไหม
แม่งซ้อมโซ่กูอย่างเดียวเลยมันแค้นอะไรกูเปล่าวะ
ใครมันขยันเอาไอ้วอลตั้งหน้าจริง
อุ้ยเจ็บเจ็บแล้ว
ๆเฮ้ยอะไรวะเนี่ยตายแก
เพื่อนทำไรอ่ะโหลเพื่อน โอ้ เดี๋ยวเพื่อนยิงบนฮอนะเว้ย
First blood.
มันแบบโอ้ยกูอาฆาตไม่ไหวแล้วถึงกูจะไม่ได้ทำอะไรก็เถอะ
Double kill.
ถึงพวกเองไม่ได้ทำอะไรก็มันก็จะซับอย่างเดียวเลยอะไรของมัน สุดยอดจริง
มันไหวผมถ้ามันไหวผมต่อยหน้าตัวเองเลย แม่งตายละไม่ตาย
Double kill.
อ้าว
ตรงไหน
อย่ากดไลค์ให้พวกนั้นว่ะอย่าให้รู้ว่าพวกมันเก่งเกินไปเราสู้ไม่ได้เลย
มีแต้มมีแต้ม มันคือใครวะฝั่งโน้นอ่ะ
นี่กดไลค์ให้เลย
มันมัน เอ เอฟ เค หมดทั้งตี้เว้ยมัน เอ เอฟ เค ตี้จริงจริง
<laughs> เฮ้ยมันมันโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวแบบอะไรมันเลย
เอ ฟ เค เฮีย นั่นไง เอฟเค
<laughs> เรียบร้อยไปคนแรก
ชุบได้ชุบได้พี่พี พี่ พี่
เอ เอฟ เค
ชุบคาบเสาเลย
ขอบคุณนะ
<laughs> ยาวเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
First blood.
เทนเงินเทนเงิน
เป็นยินแม่งใช้เขาไม่ใช้ดาบ
เฮ้ยดำไม่ดำไม่ดำหรอ
เขาไม่ใช้ดาบ
เออเขาใช้ปืนแล้วจังหวะเนี้ย มือดาบไม่ใช่คำตอบ อู้เลือดเลือดเหลือหนึ่งเดี๋ยว
นี่
เรียบร้อย
กูร้านได้หรู โอ้ยอัศรีเอาจัด เว้ย
หมอลำไงอนาคต
สมองเราเลยว่า
อีแก้วปี
ตำรวจลำเหรอ
เลิกร้องได้ไหม ทำไมต้องร้องด้วยวะ เอ้ยโทษทีโทษทีปืนพี่มาแรง
First blood.
นี่ระเบิดสูตรเป็นไง โอ้เป็นไง
ไม่กระโดดลงเลยวะ แล้วกูเอาตัวโลกจากตอนไหนกูไม่ได้
เอ้าอะไรวะ
ตัวเลยเอ้ย
ดาวได้ไง
ปีนปีนปีนเม็ดเดียวหาย
เดี๋ยวนะ
งั้นใครหาย
ทำไมดาวพร้อมกันเลยอะ
โอ้ยเหี้ย
โอ้ดูโลโลโอ้ย
เปิดเพลงเสียงดังจนจนเป็นตามัว
พี่มีเคียวพี่มี skill เลยว่ะ
วิวไปฟังกูเลย
อะไรของมันวะเนี่ย
ตำรวจ
First blood.
หุย
ตาย
หุย
ดาวหนึ่ง
หุย ดาวหนึ่งพี่ก็ดาว
ชูได้ไหมพี่
มาเลยมาเลย
ขึ้นมาแล้วพี่
ขอบคุณนะ
อยู่ข้างบน
หมั่ว
เฮ้ยมันอยู่ข้างบนจริงด้วย ไอ้วอลบังเลย
Double kill.
มันมีแท็กซี่เล่นได้แล้วกดเป็นเพื่อนก่อน
เกี่ยวอะไรกันวะ
หมดไฟเล่นแล้วว่ะแม่งฆ่าตัวตายดีกว่า
ซื้อไปซ่อนเกาะ ซื้อไปก่อนซื้อไปซ่อนเกาะดีกว่าไม่เล่นเลยเลย
เฮ้ย โดนหัวสามสิบแปด
โดนหัวร้อยหกสิบ เฮ้ยนี่เป็นไงล่ะกันทำไมเนี่ย
เกือบตาย
อ้าวทำไมมันพุ่งมายิงพี่ก่อนวะ
ต้องมาเหลือพี่พีคนเดียว
มันผ่าน
ได้
มันผ่านคุกกี้ไปอะ
ขอบคุณนะ
โอ้สองผมไม่ล็อกเป้า
First blood.
หมดแม็ก หมดแม็ก
ปิ้นปิ้นยิงปิ้นปิ้นยิงผู้หญิง ชุบเพื่อนสิครับ เอ้าขึ้นมา จะมาตาย
Triple kill. Triple kill.
ไม่มีอะไร